หลายๆคนนะครับผมได้เห็นข่าวอะไรมากมายนะครับเกี่ยวกับข่าวหลุดนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 ตอนนี้นะครับ MacBook Pro 14 นิ้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมในช่วงนี้เนี่ยถามว่าทาง Apple เนี่ยมีกลยุทธ์การป้องกันทางข่าวหลุดอะไรพวกนี้ไหมนะครับผมถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็หมายความว่านะครับทาง Apple เนี่ยครับผมโปรเจกต์ที่เขามอบหมายนะครับผมให้พนักงานทุกคนนะครับทั้ง Senior เอย Junior เอยอะไรพวกนี้นะครับผมให้มีโปรเจกต์2โปรเจกต์นั่นเองนะครับผมหนึ่งก็คือโปรเจกต์จริงๆนะครับผมที่ต้องการ development จริงๆนะครับผมอีกโปรเจกต์หนึ่งก็เป็นโปรเจกต์ปลอมนะครับผมซึ่งนะครับผมไอ้โปรเจกต์ปลอมอันนี้นะครับผมแต่ละคนเนี่ยจะได้โปรเจกต์ปลอมไม่เหมือนกันด้วยนะครับหมายความว่าคุณได้แบบนึงคุณได้แบบนึงคุณได้แบบนึงคุณได้อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งนะครับหากมีข้อมูลรั่วไหลอะไรต่างๆนะครับผมทาง Apple เนี่ยสามารถเช็คได้เลยนะครับว่าไอ้ข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเนี่ยใครเป็นคนดูโปรเจกต์อันนี้อยู่นะครับซึ่งทาง Apple นะครับผมจะสามารถรู้ได้ทันทีนะครับว่าข่าวมันหลุดออกมาจากที่ไหนนะครับผมเพราะแต่ละคนได้โปรเจกต์ไม่เหมือนกันนะครับหลายๆคนทราบนะครับว่า Apple เนี่ยมีมูลค่าบริษัทที่สูงมากนะครับผมรายได้ก็เยอะมากนะครับขายของแพงมากอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่คนจะมองนะครับผมซึ่งคำถามที่สำคัญต่อมาก็คือว่านะครับมันเท่าไหร่นะครับผมไอ้รวยของเขาเนี่ยรวยเท่าไหร่นะครับผมซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณนับเป็นหลักวินาทีนะครับผมหมายความว่าทุกๆวินาทีนะครับ Apple จะทำเงินทั้งหมดนะประมาณ 5,000 US ดอลลาร์นะครับผมทั่วโลกนะครับผมก็เรียกว่าวิต่อวินะครับผมวิละ 5,000 5,000 US ดอลลาร์นะครับซึ่งพอมาเปลี่ยนมาเป็นเงินไทยแล้วนะครับผมก็ประมาณ 160,000 กว่าบาทนะครับผมต่อวินาทีนะครับหลายๆคนคงทราบนะครับว่า Steve Jobs เนี่ยเป็นหนึ่งใน co-founder นะครับผมของทาง Apple เขานะครับผมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทและอีกคนนึงก็คือ Steven Wozniak นะครับที่เราเห็นในหนังว่าเขาใส่แว่นหัวฟูๆนะครับผมคนนั้นก็เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย co-founder ของ Apple ทั้งหมดมีอยู่ 3 คนนะครับผมอีกคนเนี่ยชื่อโรนัลด์เวนนะครับผมโรนัลด์เวนคนนี้ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับแบทแมนนะครับผมถึงจะเวนเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้นะครับหลายๆคนไม่เคยทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่านะครับโรนัลด์เวนนะครับผมได้ลาออกจากบริษัท Apple นะครับหลังจากที่ทำงานได้เพียงแบบ 12 วันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งขายหุ้นทั้งหมดออกไปเลยนะครับผมซึ่งหุ้นตอนนั้นนะครับมีราคาอยู่ที่ 800 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 26,000 บาทนะครับก็อาจจะไม่ใช่เงินเยอะอะไรในบริษัทขนาดนั้นนะครับผมเพิ่งทำงานได้ 12 วันเองนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณโรนัลด์เวนคนนี้นะครับผมยังเก็บแชร์อันนี้ไว้อยู่นะครับผมยังไม่ออกจากบริษัทแล้วก็ทำงานต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันปัจจุบันนะครับผมตอนนี้นะครับผมเขาจะมีหุ้นอยู่ในบริษัทเนี่ยถึง 35,000 ล้านดอลลาร์นะครับผมเยอะมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแปลงเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ1ล้าน1แสนล้านบาทนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับ1ล้าน1แสนล้านบาทนะครับข่าวข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮามากๆครับแล้วก็ข่าวดังมากๆเลยนะครับทุกคนก็คงรู้กับข่าวสะเทือนขวัญอันนี้นะครับก็คือเรื่องสตีฟจ็อบส์เสียชีวิตนะครับผมด้วยโรคมะเร็งนะครับซึ่งเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมก็คือว่าทิมคุกเนี่ยที่เขาเป็น CEO ของทาง Apple อยู่ตอนนี้นะครับผมเขาเนี่ยมีเลือดกรุ๊ปเดียวนะครับผมกับสตีฟจ็อบส์นะครับผมตอนที่สตีฟจ็อบส์ป่วยมากๆนะครับผมแล้วเขาก็ diagnose ว่าเขาเป็นมะเร็งนะครับผมทางทิมคุกนะครับผมได้บอกสตีฟจ็อบส์นะครับผมว่าเนี่ยเอาตับของผมไปสิอะไรเงี้ยผมให้คุณครึ่งหนึ่งนะครับผมตับของผมไปครึ่งหนึ่งนะครับคุณจะได้มีชีวิตต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยไม่ทรมานมากนะครับทางสตีฟจ็อบส์เนี่ยปฏิเสธนะครับผมทางทิมคุกเนี่ยก็เลยไม่ได้มีทางเลือกอะไรนะครับผมซึ่งวันที่สตีฟจ็อบส์ก็เสียชีวิตนะครับผมมันเป็นแค่วันหลังจาก iPhone 4S เปิดตัวเองนะครับผม iPhone 4S เปิดตัววันหนึ่งเนี่ยคือเสียชีวิตเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องที่เศร้ามากๆนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับหลายคนทราบดีนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สวยนะครับผมแล้วก็อยากจะโชว์นะครับว่าเครื่องสวยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเหตุผลหลักๆแล้วนะครับที่ผมให้คุณใส่ Screen Protector นะครับผมแล้วก็พวกเคสต่างๆนะครับผม เหตุผลเป็นเพราะว่านะครับทาง Apple เนี่ยมี policy อย่างหนึ่งก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าเครื่องคุณเสียนะครับสมมติคุณมี iPhone ใช่ไหมครับผมสมมติว่า iPhone ของคุณเนี่ยมีปัญหานะครับซึ่งระยะเวลานั้นเนี่ยมาอยู่ในประกันด้วยนะครับผมถึงแม้คุณจะซื้อ Apple Care หรือไม่ซื้อก็ตามนะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันในสัญญาทั้งหมดนะครับผมคุณไม่ได้ไปทำอะไรมันมันพังเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเคลมได้ใช่ไหมครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาค้นพบคราบแบบบุหรี่หรือคราบนิโคตินอะไรที่ติดอยู่ตามเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผมตัวประกันของคุณเนี่ยอาจจะหลุดได้นะครับผมเพราะทาง Apple เนี่ยมี policy ว่านะครับผม Apple device ทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad iMac MacBook อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีคราบบุหรี่นู่นนี่นั่นนะครับผมมีคราบสารนิโคตินนู่นนี่นั่นเนี่ยคนที่เขาเป็นคนไปแกะนะครับผมคนที่เขาเป็นช่างซ่อมอะไรพวกนี้ก็จะกลายเป็น second hand smoke กันนะครับผมก็คือว่าเขาเนี่ยสูดนิโคตินเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับจะไปทำร้ายสุขภาพนะครับของคนซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งทาง Apple เนี่ยก็มี policy นี้เอาไว้นะครับผมเลยเตือนนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะใส่ screen protector ต่างๆนะครับผมควรที่จะใส่เคสต่างๆนะครับเป็นเพราะว่านะครับคุณอาจจะไม่ได้สูบบุหรี่เองใช่ไหมครับผมแต่ว่าคุณไปร้านเหล้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมควันบุหรี่ก็โอ้โหฟุ้งไปหมดเลยอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากจะเตือนไว้นะครับซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็คงทราบดีนะครับว่าสมาร์ทโฟนตัวแรกของทาง Apple เนี่ยก็น่าจะเป็น iPhone นะครับผมเป็น iPhone แบบตัว gen แรกนะครับผมที่ Steve Jobs เอามาโชว์ในงานนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมตัว iPhone เนี่ยทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนอันแรกของทาง Apple นะครับผมสมาร์ทโฟนตัวแรกเลยนะครับผมที่เป็น prototype ของทาง Apple เนี่ยออกมาในรูปแบบแบบโทรศัพท์บ้านนะครับผมที่เรายกหูกันนะครับผมและคราวนี้เนี่ยเขาเอา dial ตรงนั้นออกหมดนะครับผม dial ที่มันเป็นเลข 1 2 3 4 ดอกจันอะไรพวกนี้ออกหมดนะครับผมแล้วก็ใส่ระบบ touch screen เข้าไปแทนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็น touch screen แบบว่าขาวดำอยู่เลยนะครับผมค่อนข้างแปลกมากเลยนะครับถ้าเกิดคุณมองในสมัยนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณมองในสมัยแบบโอ้โห20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันว้าวมากเลยนะครับผมโทรศัพท์อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ revolution เลยนะครับผมรวมถึงยังมี stylus ด้วยนะครับผมซึ่งสตีฟจ็อบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ยังมี stylus อยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างว้าวนะครับถ้าเกิดคุณดูจาก prototype เนี่ยมันใช้ได้มากๆเลยนะครับผมซึ่ง prototype ตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ว่าคุณจะสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมยังมีการจดจำรายชื่อต่างๆนะครับผมยังมีฟังก์ชันหลายอย่างให้คุณเลือกใช้มากกว่ากดแค่เลขโทรอย่างเดียวนะครับผมซึ่งโทรศัพท์ตัวนี้นะครับผมถูกทำออกมาสำเร็จครั้งแรกเนี่ยปี 1983 นะครับผมนานมากๆจริงๆนะครับผมน่าจะตอนนี้ประมาณกี่ปีแล้วนะครับผม30 กว่าปีได้แล้วมั้งนานมากนะครับสิ่งที่หลายๆคนทราบดีนะครับแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยฝันถึงมากๆเลยนะครับก็คือแบบว่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยก็คงจะรวยมากๆเลยนะครับมีเงินเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับมีจนใช้ไม่หมดเลยอะไรเงี้ยลูกใช้เองก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเขาคงรวยมากๆนะครับอันนั้นเนี่ยก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณจะพูดถึงความเป็นจริงแล้วนะครับผมสตีฟจ็อบส์เนี่ยรับเงินเดือนจากทาง Apple นะครับผมปีละ1ดอลลาร์ถ้วนเท่านั้นเองนะครับผมหมายความว่านะครับจะยอดขายขึ้นยอดขายลงอะไรเนี่ยไม่มีการเพิ่มไม่มีการลดเงินเดือนเลยนะครับผมขอรับแค่1ดอลลาร์ถ้วนต่อปีเท่านั้นเองนะครับผมประมาณ35 บาทต่อปีนะครับคราวนี้นะครับผมสตีฟจ็อบส์ให้เหตุผลว่านะครับการที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาผูกพันกับบริษัทนี้มากนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาเองนะครับผมเขาเนี่ยไม่ต้องการกำไรอะไรมากมายนะครับผมเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรเยอะขนาดนั้นจากบริษัทนี้นะครับเขาก็ต้องการให้บริษัทนี้นะครับผมไปได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับผมหรือต้องการเงินลงทุนอะไรเนี่ยก็สามารถใช้เงินเดือนของเขาได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในบริษัท Apple นะครับผมเป็นสินทรัพย์ของบริษัท Apple นะครับผมไม่ใช่สินทรัพย์ส่วนบุคคลของ Steve Jobs นั่นเองนะครับผมหลายๆคนนะครับคงได้ดูการเปิดตัวนะครับได้ศึกษาเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ iPhone11 มาบ้างนะครับก็คงจะรู้จักนะครับผมฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Quick Take นะครับผมไอ้ Quick Take นี่ก็หมายความว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในแอปกล้องนะครับผมแล้วคุณกำลังจะถ่ายรูปนะครับถ้าเกิดว่าคุณกดไอ้ปุ่มถ่ายรูปค้างเอาไว้นะครับมันจะเป็นการอัดวิดีโอนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับไอ้ชื่อว่า Quick Take นะครับผมเป็นชื่อที่เอามาจากกล้องตัวแรกที่ Apple ผลิตนะครับผม Apple เคยผลิตกล้องนะครับผมคราวนี้ไอ้กล้องตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในยุคนั้นนะครับผมในยุคแบบ 90 อะไรพวกนี้นะทั้งโลกเนี่ยเรียกได้ว่ายังอยู่ในยุคฟิล์มอยู่เลยนะครับผมยังถ่ายแล้วแบบว่าเอาไว้ล้างอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมทาง Apple เนี่ยทำมาเป็นกล้องดิจิตอลนะครับผมเป็นกล้องดิจิตอลสีด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งมัน revolutionary มากนะครับแต่คราวนี้นะครับผมตัวนั้นเนี่ยมันมีข้อเสียเยอะมากเลยนะครับเช่น1นะครับมันถ่ายได้แค่ 8 รูปเท่านั้นนะครับผมคุณซื้อกล้องมาตัวหนึ่งคุณถ่ายได้แค่ 8 รูปนะครับผมรวมถึงนะครับความคมชัดนะครับผม resolution อะไรต่างๆนะครับผมสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมในช่วงเวลานั้นนะครับและอย่างนี้ที่สำคัญก็คือว่ามันไม่มีช่องมองภาพนะครับคุณต้องเล็งเอาเองอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันสร้างความยากลำบากต่อการถ่ายรูปมากๆเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้มันขายไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งในเวลานั้นนะครับ Apple ไม่ได้ทำแค่แบบว่าคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับยังทำเกมคอนโซลด้วยนะครับผมชื่อว่า Apple Pippin นะครับตอนนั้นเนี่ยเกมคอนโซลเองเนี่ยก็ค่อนข้างว้าวมากแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเทียบกับโทรศัพท์ในสมัยนี้ก็ต่างกันแบบหลายพันเท่าเหมือนกันนะครับเรื่องความแรงนะครับผมแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าทาง Apple เนี่ยมี merch เป็นของตัวเองด้วยนะครับก็คือว่าเป็นโลโก้ Apple ใส่เสื้อนะครับผมกางเกงลาย Apple นะครับหมวกลาย Apple อะไรประมาณนี้นะครับผมมี merch เป็นของตัวเองอีกต่างหากอะไรเงี้ยค่อนข้างแปลกตาเลยนะครับผมหลายๆคนนะครับผมชินกับ iPhone 6 iPhone 7 iPhone 8 อะไรดีใช่ไหมครับผมซึ่งรุ่นพวกนี้นะครับผมมันจะมี Touch ID นะครับผมสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือว่านะครับผม Touch ID ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะให้มันทำงานได้ถูกต้องเนี่ยก็คือว่าคุณต้องมีลายนิ้วมือที่ถูกต้องนะครับผมอีกอย่างหนึงก็คือว่านะครับผมพื้นผิวที่สัมผัสกับตัว Touch ID นะครับผมต้องมีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านได้ด้วยนะครับผมซึ่งนะครับผมฟีเจอร์ 2 อย่างนี้นะครับมันส่งผลให้นะครับคุณเอานิ้วคนที่เขาเสียชีวิตนะครับผมหรือนิ้วที่คุณเอาไป 3D print ออกมานะครับผมอะไรเงี้ยที่มันไม่มีไฟฟ้าอยู่ในนั้นนะครับผมเป็นซิลิโคนเหมือนเนื้ออะไรเงี้ยมาแปะๆอะไรพวกนี้นะครับผมจะไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับผมซึ่งมันแตกต่างจากโทรศัพท์สมัยนี้นะครับผมที่มี fingerprint scanner นะครับอยู่ใต้หน้าจอนะครับผมหลายๆรุ่นนะครับโทรศัพท์ flagship หลายๆตัวก็ใช้แบบนี้นะครับผมซึ่งนะครับมันนับแค่ว่ารอยนิ้วมือเนี่ยตรงไหมนะครับผมรอยนิ้วมือตรงก็ให้เข้ารอยนิ้วมือไม่ตรงก็ไม่ให้เข้านะครับหมายความว่าคนอื่นนะครับผมสามารถล็อกอินเข้าไปในเครื่องคุณได้นะครับแค่เขามีรอยนิ้วมือคุณเองนะครับผมซึ่งแตกต่างจาก iPhone รุ่นเก่าๆนะครับผมถ้าเกิดคุณอ่านเรื่องราวของ Steve Jobs มาพอสมควรเนี่ยคุณก็จะทราบดีนะครับว่าคอมพิวเตอร์ตัวแรกนะครับของทาง Apple นั่นคือ Apple One นะครับผมซึ่ง CPU ในตอนนั้นเนี่ยมีความแรง1เมกะเฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็เป็น1 core นะครับผมเป็น single core นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเทียบกับตอนนี้นะครับตอนนี้มันเป็นกี่กิกะเฮิรตซ์เราไม่รู้นะครับผมซึ่งมันก็คูณพันไปใช่ไหมครับผมเพราะว่า1กิกนะครับผมเท่ากับ 1,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมหมายความว่า CPU ยุคนี้นะครับผมที่เป็น1กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันแรงประมาณแบบพันเท่าแล้วนะครับจาก Apple One รุ่นแรกนั่นเองนะครับผมคราวนี้ในรุ่นที่มันมีผลจริงๆนะครับก็คือ Apple II นะครับผม Apple II เนี่ยครับผมเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติการออกแบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยนะครับผมคราวนี้มันมีคีย์บอร์ดออกมานู่นนี่นั่นนะครับผมมีปุ่มนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ยังเป็น CPU สวยๆด้วยนะครับอยู่ในลีกเดียวกันนั่นเองนะครับผมซึ่ง Apple II นะครับผมสร้างยอดขายมหาศาลมากๆเลยนะครับผมให้กับ Apple ครับซึ่งถ้าเกิดคุณดูหนังนะครับผมเรื่อง Steve Jobs อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับคุณก็จะเห็นจากแบบเอ้ยจาก Apple II นะครับผมคุณเปิดบริษัทในโรงรถนะครับผมพอขาย Apple II ไปปุ๊บเนี่ยคุณเปิดบริษัทแบบโอ้โหคุณเปิดบริษัทเป็นสำนักงานใหญ่ๆเลยอะไรพวกนี้นะครับผมยอดขายเขาเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งนะครับพอขาย Apple II แบบว่าเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยครับผมทาง Apple เนี่ยได้ develop Apple III นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านะครับผม Apple III ตัวนี้นะครับผมเป็น product ที่แย่ที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาตลอดจนถึงวันนี้เลยนะครับผมมันแย่มากๆนะครับถามว่ามันแย่ยังไงนะครับผม Apple III ตัวนี้นะครับถูกออกแบบให้ทำงานอย่างเงียบ มากๆเลยนะครับไม่มีการเจาะช่องระบายอากาศนะครับผมไม่ได้มีการเป่าความร้อนออกเลยอะไรเงี้ยนะครับผมความร้อนอะไรเนี่ยอยู่ในนั้นหมดนะครับผมส่งผลให้ไอ้ Apple Tree ตัวนี้นะครับผม overheat เละเทะเลยนะครับผมหมายความว่าใช้งานไปสักพักสักพักเนี่ยเกิดเครื่องร้อนเกิดเครื่องน็อกอะไรพวกนี้นะครับผมและมันเป็นทุกตัวด้วยนะครับผมที่ขายเลยนะครับผมส่งผลให้นะครับ Apple Tree ตัวนี้เนี่ยมีสถิตินะครับผมความล้มเหลวของ Product ตัวนี้อยู่ที่ 100%เลยนะครับหมายความว่าคุณซื้อยังไงคุณก็ไม่รอด condition นี้นะครับผม overheat แน่นอนนะครับเรื่องหนึ่งนะครับผมที่มีการถกเถียงกันมากมายเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอของ Apple นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอใน iPhone นะครับจอใน iPad อะไรพวกนี้นะครับผม Samsung เนี่ยเป็นคนทำให้ Apple นะครับผม Samsung เนี่ยน่าจะรู้ทุกอย่างนะครับผมขนาด Apple เองเนี่ยยังไปยืมเทคโนโลยีมาจาก Samsung เลยนะอะไรประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วมันมีส่วนถูกอยู่บ้างนะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับการที่ Apple ใช้หน้าจอของ Samsung นะครับผมไม่ใช่ว่า Apple เนี่ยอยู่ๆนะครับผมเดินเข้าไปในบริษัท Samsung แล้วก็ช้อปปิ้งซื้อจอเข้าใจไหมครับผมไม่ใช่แบบเอ้ยผมจะเอาอันนี้ผมจะเอาอันนี้ผมจะเอาอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง Apple เนี่ยเป็นคนออกแบบหน้าจอเองทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอ Pro Display XDR นะครับที่อยู่ใน iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max อย่างทุกวันนี้นะครับผมทาง Apple เนี่ยก็จะออกแบบมานะครับผมทำให้มันบางลงนู่นนี่นั่นกินไฟน้อยลงนะครับผมต้องใช้อะไรยังไงบ้างมี component อะไรยังไงบ้างนะครับประกอบออกมาแล้วเนี่ยคุณจะใช้หลอดไฟแบบไหนดีนะครับควรจะให้แสงไฟเท่าไหร่นะครับควรจะให้มันกินไฟเท่าไหร่นะครับผมมีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับให้สีแบบไหนนะครับผมให้ความสว่างแบบไหนอะไรพวกนี้ Apple เนี่ยจะเป็นคนดีไซน์ทั้งหมดเองนะครับผมแล้วก็ส่งให้ทาง Samsung เนี่ยผลิตตามนี้นะครับผมซึ่งมันก็คล้ายๆกับคุณไปสั่งซื้อสูทนะครับผมว่าผมอยากได้แบบนี้ปกแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม customize เป็นของคุณเองนะครับซึ่งไอ้หน้าจอนี้เนี่ยที่ Apple สั่งให้ Samsung ผลิตนะครับผมทาง Samsung นะครับผมต้องส่งให้ทาง Apple เนี่ย QC อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่หมายความว่าทาง Samsung เนี่ย QC ออกมาจากบริษัทตัวเองแล้วให้ Apple ใช้เลยนะครับผมซึ่งทางเทคนิคแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณพูดถึง process ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียน specification ก็ตามนะครับผมหรือว่าการตรวจ QC เองก็ตามเนี่ยทาง Apple เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไอ้หน้าจออันนี้นะครับผม Samsung เนี่ยเป็นแค่รับผลิตให้เฉยๆนะครับนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมจอของ Samsung เนี่ยไม่เหมือนจอของ iPhone โดยซะทีเดียวนะครับผมiPhone เนี่ยอาจจะจอสว่างกว่านะครับผม Samsung เนี่ยมีจอที่คมกว่านะครับผมมี refresh rate มากกว่าอะไรพวกนี้นะครับผมปรับแต่งตามที่แต่ละบริษัทต้องการนะครับผมซึ่งมันถือลิขสิทธิ์คนละใบกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันด้านนี้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจขุยไผ่ไงจะใครละนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ KP-KhuiPHI KP ขุยไผ่นะครับผมขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ